ระเบียบการเจริญพระกรรมฐานโดยย่อ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง ในขั้นตอนก่อนเจริญพระกรรมฐาน หรือก่อนสมทานกรรมฐาน ให้สมทานศีลห้าเสียก่อน แล้วกำหนดใจไว้ว่า นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปจนถึงเวลารุ่งอรุณ เราจะไม่ทำให้ศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งขาดโดยเจตนา แม้เหตุผลอันจะพึงเกิดนั้น มันจะร้ายแรงสักเพียงใดก็ตาม เมื่อกำหนดใจได้อย่างนี้ เราจึงเริ่มสมทานพระกรรมฐานดังต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมาหัง ภะคะวา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า ขอมอบกายถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ บารมีพระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สืบๆกันมา มีหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคเป็นที่สุด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้านั้น ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ พระปีติทั้งห้า วิปัสสนาญาณทั้งเก้า ขอพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ พระปีติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า จงมาปรากฏบังเกิดในกายทวาร ในวจีทวาร ในมโนทวารของข้าพเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เทอญ ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะเมฆจิต สามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุผล อดีต อนาคต และปัจจุบัน ได้ทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้ เมื่อรู้แล้วขอให้ภาพนั้นชัดเจนแจ่มใส และพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกประการ เหตุใดที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้นโดยไม่ต้องกำหนดจิต แม้แต่ประการใดณกาลบัดเดี๋ยวนี้เทอญ เมื่อเราสมทานพระกรรมฐานแล้ว อย่าเพิ่งเข้าสมาธิเลย ให้เราเริ่มพิจารณานิวรณ์ห้า และให้ระงับนิวรณ์ห้าให้ได้เสียก่อน เพราะถ้าระงับนิวรณ์ห้าไม่ได้ หากภาวนาไป นิวรณ์ห้าจะเข้ากวนจิต เป็นเหตุให้ญาณไม่เกิด ถ้าเราระงับนิวรณ์ห้าได้แล้ว ญาณจะเกิดได้โดยง่าย นิวรณ์ห้าที่ควรระงับมีดังนี้ หนึ่ง พิจารณาโทษของกามคุณ ให้เห็นว่าเป็นเครื่องที่ทำให้เกิดทุกข์ภัยอันตราย เราจะไม่พอใจในกามคุณอีกต่อไป สอง พิจารณาโทษของพยาบาท ให้เห็นว่าการพยาบาทจองร้านจองผลาญนั้นเป็นทุกข์ เราจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วไป สาม ความง่วง ความง่วงเป็นอันตรายของความดี เราจะระงับความง่วงเมื่อเจริญพระกรรมฐาน สี่ เมื่อเจริญพระกรรมฐาน เราจะไม่นึกถึงเรื่องอื่นนอกจากการกำหนดลมหายใจเข้าออก และองค์ภาวนาเท่านั้น ห้า เราจะตัดความสงสัยทั้งหมด และเชื่อว่าการเจริญพระกรรมฐานนี้จะเป็นเหตุให้พ้นทุกข์ มีความสุขทั้งชาตินี้และชาติต่อไป เมื่อระงับนิวรณ์ห้าได้แล้ว ให้เริ่มทำสมาธิ จนพอแก่ความต้องการของเรา หลังจากนั้นเมื่อเราคลายสมาธิแล้ว อย่าเพิ่งละการกำหนดลมหายใจ หลังจากเราเปลี่ยนท่านั่งเพื่อผ่อนคลายความเมื่อย ให้เราพิจารณาขันธ์ห้าดังต่อไปนี้ ขันธ์ห้ามีดังนี้ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ หนึ่ง รูปคือร่างกายและสิ่งที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาทั้งหมด สอง เวทนา ความรู้สึกนึกคิดทางใจ สาม สัญญา คือความจำเรื่องราวต่างๆ สี่ สังขาร คือการปรุงแต่ง ตกแต่ง และเสริมสร้าง ห้า วิญญาณ คือความรู้สึกทางประสาท ให้พิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าอย่างนี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้าและขันธ์ห้าก็ไม่มีในเรา ขันธ์ห้าล้วนไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป และแตกสลายในที่สุด เราจะไม่กำหนดยินดีและยึดมั่นในขันธ์ห้า เราจะพอใจในพระนิพพานซึ่งเป็นดินแดนที่คงที่ มีแต่ความสุข หมดทุกข์ไม่เปลี่ยนแปลง